ต้นมะนาวแบบนี้นะคะ ต้นใหญ่ๆแบบนี้เราจะแขวนสองเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราจะมีสูตรใหม่นะคะ การไล่แมลงผีเสื้อนะคะ ที่มาวางไข่บนต้นมะนาวหรือต้นดอกไม้ของเรานะคะ เรามีวิธีที่ง่ายๆเลยนะคะ มาบอกเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะคะ ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแม่เป่งล้านวิวหรือฟาร์มคุณแม่เป่งด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ที่เราต้องเตรียมนะคะ ขวดน้ำเปล่านะคะ ไม่ต้องทิ้งนะคะเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆมีขวดน้ำเปล่าเก็บไว้นะคะ ซื้อลูกเหม็นมานะคะ ถ้าเกิดว่าต้นไม้ไม่เยอะก็ลองซื้อมาสักหนึ่งซองก่อนนะคะ เพื่อที่จะทดลองว่าเพื่อนๆจะได้ผลจริงๆหรือเปล่านะคะ ถ้าได้ผลแล้วก็เตรียมซื้อยกแผงกันเลยนะคะเพื่อนๆคะเริ่มแรกนะคะ เราจะเอาขวดเนี่ยนะคะ ตัดนะคะ คะ เอ่อขวดให้เป็นช่องนะคะ ขวดหนึ่งจะตัดสามช่องนะคะเพื่อนๆ ตัดแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็หักขึ้นนะคะ แบบนี้นะคะทั้งสามช่องเลยนะคะ เราตัดให้ครบสามช่องเลยนะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะเราก็หักตรงที่เราตัดนะคะขึ้นนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเวลาเราหักขึ้นเนี่ย เอ่อเราจะได้ใส่ลูกเหม็นไปได้แล้วกลิ่นมันนะคะ จะได้ เอ่อหมายถึงว่ากลิ่นมันจะได้ออกมาได้เนี่ยตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ลูกเหม็นไปนะคะสองลูกนะคะสำหรับขวดใหญ่นะคะ หรือต้นไม้ใหญ่ๆ แต่ว่าลูกเดียวสำหรับต้นไม้ต้นเล็กๆเท่านั้นนะคะ ลูกเหม็นเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณสัก สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันนะคะ พอครบกำหนดเนี่ยแล้วเราก็ต้องมา เราจะต้องมาเปลี่ยนนะคะ ปิดฝานะคะ แล้วก็ผูกเชือกที่ปากขวดค่ะ แล้วเราจะไปแขวนที่ต้นไม้กันเลยนะคะ ถ้าเกิดเป็นต้นไม้เล็กๆ ขวดเดียวก็พอค่ะ รับรองได้ผลแน่นอนค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ผูกปากแบบนี้เลยนะคะ วิธีนี้ได้ผลแน่นอนค่ะ เพราะว่าในสวนเราเนี่ยในตามต้นกุหลาบหรือว่าต้นต้นไม้เล็กๆ เราจะใส่แบบนี้นะคะ แต่ว่าตามต้นมะนาวเราจะใส่สองขวดเลยค่ะ นะคะ แต่ว่า อาจจะลงทุนเยอะนิดนึงนะ ถ้าเกิดใครไม่สะดวกเนี่ย ถ้ามีต้นไม้เล็กๆน้อยๆเนี่ยใช้แบบนี้ไล่ ไล่พวกแมลงได้พวกผีเสื้อไล่หนอนเนี่ย พอเหมือนเราอะเราได้กลิ่นเรายังปวดหัวเลย เราคิดว่าพวกสัตว์พวกนี้มันคงจะปวดหัว แน่นอนค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปแขวนที่ต้นเลยนะคะ เราจะบอกว่าแขวนยังไงนะคะ ต้นมะนาวแบบนี้นะคะ ต้นใหญ่ๆแบบนี้เราจะแขวนสองเลยค่ะ จะแขวนสองสองขวดนะคะ เนี่ยค่ะ แขวนไว้แบบนี้เลยนะคะ รับรองค่ะ พวกแมลงพวกเนี้ยมันจะบินหนีเราเลยนะคะ ยิ่งไอ้พวกเอ่อแมลงที่มันเกาะนะคะ แมลงปีกแข็งๆอะค่ะ เอ่อเขาเรียกแมลงมันนะคะ มันจะมันจะไม่มีเลยนะคะ สังเกตได้ปกติเมื่อก่อนเราไม่ได้ทำนะคะ ใบของเราเนี่ยจะโดนมันกัดเต็มเลย ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ เพื่อนๆดูสิ อันนี้เราก็ใช้ปุ๋ยของเราด้วยนะคะ สูตรที่เราผสมตามคลิปนะคะ ต้นดอกไม้นะคะ อย่างต้นกุหลาบของเราเนี่ย เราจะใช้ขวดเดียวนะคะ ผูกไว้เลยค่ะ นะคะ แบบนี้นะคะ รับรองค่ะ พวก หนอนเพลี้ยอะไรเงี้ยค่ะ มันจะบินหนีไปหมดเลยนะคะ เราจะทำไม่ได้หมดทุกต้นนะคะ ส่วนเราเพราะมันเยอะมาก เราจะใช้แต่ละวิธีสะดวกอันไหนเราก็จะใช้อันนั้นนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ วิธีนี้นะคะ ถ้าได้ผลยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ฝากกด ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปของเราค่ะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ
มันไปอยู่แดดตรงนู้น